เบียร์ปาในฉันในแค่เท่าไหร ฉันยังไม่มีสักบาทที่แต่งกันไหมมันก็พี่โทษ
อยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเยอร์ไอเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอร์เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเยอร์
แล้วเลยบอกว่าพอใส่เสื้อสีดำนะ
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อสีดำมาปุ๊บ ไม่มีเสื้อคลุมถูดน้ำเดี๋ยวมันจะเห็นเดี๋ยวมันจะมีไม่ใช่เสื้อคลุม
เดี๋ยวคือ
เกือบไม่ได้ออกจากบ้าน
แต่ปกติมันต้องมีดินสอพองอ่ะมันค่อย
มีมีมีมัน ตอนเดินมาเห็นเห็นเยอะเลย
สรุปเจออาจารย์
อย่าพ่อเขาเห็นว่าอะไร สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ศาลหลักเมืองครับ
ถนนข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อถนนข้าวเหนียว
เรามาทำอะไรที่นี่คะ
นั่นสิครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เรามาเรามาขอทานค่ะ ใครใครมีข้าวขอข้าวหน่อยนะคะ
ตอนนี้ต้องการน้ำ
น้ำในนี้ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำ challenge ให้วิวไปปะแป้งสาวกันค่ะทุกคน
เราจะให้ดุกดุยไปปะแป้งผู้ชายกันครับ
ได้เลย คอนเทนต์นี้ชอบ ซื้อเลย แม่กูเห็นซะเนาะ
บอลหนึ่งไหนแล้ว
ไม่รู้ เอออยากจะพูดอะไรให้ฟังว่า รู้สึกว่าวันนี้ complete มากเพราะว่ามีคนปะแป้งแล้วถึงจะเป็นผู้หญิงก็เถอะ
ตอนแรกคิดว่าผู้ชายปะแป้ง
ฮัลโหลหนูค่ะจะมาไว้อยู่นี่ค่ะ ผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นวิวเพราะว่าวิวปะแป้งกูเหอะแป้งกูหน่อยได้โปรดอย่างงี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แขนข้างนอกน้ำก็บ่มี
ป้ายทั้งก้อนเลย
ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาโดนน้ำมาแล้วไงหน้าเขาก็จะมีน้ำอยู่
ใช่ วาดรูปได้เลย
ตั้งบาท
ถังยี่สิบ อันนี้ถุงละสิบ
เช้าบาทพูดติก็ก็แก๊กๆเลยนะ รูปว่าแบบเนี้ยตะกี้ตอนน้อยๆเล่น สาดพัวคันรุดแตกว่าว่าเหลือ
ซื้อใหม่
แม่น
พอไหม เริ่มเลย การที่จะเป็นยูทูบเบอร์
คือคือใส่น้ำหลายแท้สวัสดีจ้าตอนนี้เราได้น้ำแล้วนะจ๊ะปาเราจะไปเล่นกัน
เราต้องถือกล้อง อ่ะ ถือกล้อง
บอ หน้าสิใหญ่บ่
จะให้ทำคอนเทนต์ไง ป่าป่ามือกีตาร์ได้ไหม ขึ้นขึ้นไปป่ามือกีตาร์
ได้ได้ไปเลยไปไปเลยไปลุยลุยไป
หรอกูเหรอ
มาเพื่อนไปเขา ไปไปไป
รอด้วย
ในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าต่อเบี้ยบานในฉันในแค่เท่าไหร เธอยังไม่มีสักบาทที่แต่งกันไหมเมื่อคนที่โทร หมดเกินไป กับหัวใจ ของคน
ฮะ ปะแป้งสาวไหม ปะแป้งสาวไหม
หาก่อนหาก่อน
<laughs>
เหนือล่ะเหนือนั่นฟ้า
อุ้ยปะแป้งผู้บ่าวเลยค่ะ
เอาได้เลยผมเฟดไปผมเฟดไปอีพอ ผมเฟดไป ทำเนี่ย ผมเฟด ผมเปลี่ยนเนี่ย ใครใคร ใครทำ เลทล็อกสิบ
เขามีใจเขามีใจเขามีใจไปป่าไปป่า
เขามีใจ
เขาเขามีใจไปป่าไปป่าไปป่าไปดูไป
ไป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  ไปมึงไป ไปเราไปด้วยกัน เอาแล้วกูถือให้ไป
เร็วเร็วเร็วเขามีใจเขามีใจ
วิว วิวไปเดี๋ยวถือให้
ไป
ไปไป ไปวิวไป
เฮ้ยถือถือ
วันนี้วันนี้เราเจอใคร
ทำไมขามันขยับเองอ่ะ ทำไมขามันไปเองอะครับผมไม่รู้ตัวเลย ขามันขยับเอง
มาเต้นด้วยกันเลยดีกว่าอ่ะมาระหว่างนี้ก่อนจะไปเจอกับศิลปินคนแรกต้องขอขอบคุณผู้สนับ
เอานี่ไงไหม แต่ว่าเรา
ไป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 เร็ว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 
ขอปะแป้งหน่อยนะครับ
ตานะคะ
ให้ทำให้ทำอะไรนะ
ถ่ายรูป
ไปบนเวทีไปไป
ถ่ายรูปบูธของเราและจะ
ไปเร็วๆไป
ใคร
มีมี
คนไหน
ทุกคนเอามันหมดทุกคนทุกคนไปไป
โอ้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 มีป้ายด้วยนะคะถ่ายภาพกับบริษัทเอ่อ
ถ่ายรูปไปยังถ่ายรูป
backdrop ของเรา
คนที่สาม
คนที่สามอะไร
นะคะแล้วก็ที่เวทีของเราด้วยเดี๋ยวสวัสดี รู้จักคนขอนแก่นไหมคนขอนแก่นเป็นคนหน้าตาดีๆนะคะเดี๋ยวหลังจากเราแจกของเสร็จแล้วเนี่ย เวทีของเราจะมีดีเจ ดีเจมาเปิดเพลง dance กันนะให้สนุกสนานแต่ว่าขอกติกานิดเดียวนะคะตอนที่พี่ดีเจขึ้นมาบนเวที
ไปไปด้วยกัน
งด ยิง ปืนฉีดน้ำหรือว่าสาดน้ำขึ้นมาบนเวทีนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ
โอ๊ยมือแมสเธอ ไปไม่เป็นไรหรอกไปเบียวไปไป
ทำให้อุปกรณ์ของพี่ๆเขาพังนะคะหลังจากนี้จะมีดีเจเปิดบูธฉะนั้นเนี่ยเวทีด้านหน้าของเราใครอยากเต้นมาเต้น
เอาไหม ไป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  ไป ไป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 
ใครอยาก dance dance ได้เลยและกิจกรรม dance ของเราวันพรุ่งนี้ยังคงมียาวนานต่อเนื่องเลยนะคะอ๋อสาวๆนี่รู้สึกว่าจะฮอตมากเลยมีแต่คนอยากฉีดนะ และ กิจกรรมของเรานะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเรามีสามวันสิบสาม สิบสี่และสิบห้านะคะสามารถมา
มูหนูสามไปแล้ว
สาดน้ำปะแป้งน้องๆได้ถ่ายรูปนะคะที่บริเวณ backdrop ของเราหรือว่าที่เวที
เยอะมากเพื่อนรัก
hashtag แสนสิริหรือว่า hashtag the base นะคะหลังจากนั้นโพสต์แล้วเนี่ย
เราก็จะ
ดีมาก
มอบไปเลยซองกันน้ำหรือว่าแว่นตา
ป่าไปเลยใช่ไหม ใครอ่ะ
ง่ายๆกติกาง่ายมากๆแจกให้ไปเลย
น่าวิว เมื่อกี้น่ารักมาก ให้ให้วิวปะแป้งผู้หญิง วิวนี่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 วิว
ใครใคร ไหน
วิว
<laughs> นี่ตรงไหน
ข้างหน้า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  อุ้ยมากับผัวเขา ยายามสิถึกสิถึกสิถึกตีนผัวเขาไปนี่
เอาเอาเลย
วิววิววิวเอาหน่อยวิว
เอาไหน
เอาหน่อยเอาหน่อย
คนไหน
นี่ลงเวทีเลยเนี่ย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง
ทำไมคนมากับแฟนวะ ทำไมคนต้องมาเที่ยวกับแฟน
ทำไมเขาต้องมาเที่ยวกับแฟน
ลองเอาไปป้ายดูสิ สงกรานต์ต้องไม่มีแฟนนะ
我喜欢你，我爱你。你要我老老老公吗？
ให้ให้ให้ป่าไหมเหรอ
สวัสดีค่ะ
แล้ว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 ใครอ่ะ
ก็หนูบอกนะไม่มา
คำพูดฉันมันไม่เคยจะถูกเธอโกหกเธอลวงหลอกเธอบอกเธอทำเพื่อฉันทุกสิ่งเรื่องจริงไม่มีสักอย่าง บางครั้งที่บอกไม่รักคนอื่นแล้วหันมาบอกก็เพราะฉันลืมว่าเขาไปก่อนทิ้งฉันเอาไว้รักแรกของเรา สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกกันลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจรักสุดท้ายแล้วเป็นไง เย่ยังมีแรงกันไหมยังมีแรงกันไหมข้าวเหนียวส่งเสียงหน่อยเว้ย ลองโดดกันหน่อยไหม Three, two, three, two, one, two, three, four. รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา
ทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตบางลายนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องลุกขึ้นมาฟ้าเป็นตัวนะน้องไม่ต้องสนนะน้องน้อยตัวนะน้องอ้าวสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหวให้น้องก็น่าตาดีขอถามอีกทีไม่ผัวใช่ไหมอะกินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่กาแล้วไปส่งกูทีใส่ก็เป็นคนเนี้ยจัดไปจัดไป ถึงน้ำหนึ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเจอแจวถึงน้ำหนึ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวลืมไปซื้อข้าวโพดแจวลืมไปซื้อข้าวโพดใครยังเป็นโสดขอเสียงหน่อยเลย
เจ้ามาแล้วเจ้าถึงน้ำนี่ไหลลึกนึกถึงคนเจ้าเจ้ามาแล้วเริ่มถึงน้ำนี่ไหลลึกนึกถึงคนเจ้าเจ้าเรือไปซื้อตะไคร้เจ้าเรือจะซื้อตะไคร้ใครยังไม่มีแฟนขอเสียงหน่อยจ้า
แจวมาเจอเจ้าถึงน้ำหนึ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเจอเจ้าถึงน้ำหนึ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเจ้าลืมไปซื้อคนเดียวเจ้าลืมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวใครมาคนเดียวขอเสียงหน่อยเลย อยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเยอร์ไอเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอร์เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเยอร์
แมาถึงไฟแดงก็ร่วงกระโดย ฝนก็ตกโอยมาถึงวันฟ้าก็ผ่าก็ฝน คนละที่อยู่เมืองไกลที่ถึงบ้านบ่ที่จะไปโดนโอ้โอ้ ละนอ ที่มันยังโตที่ตรงยังเพที่ตรงยังโตที่ตรง คุณบังไฟเดือนหกกลับบ้านหาคุณเดือนหกจุดบังไฟไฟฝนมันตกออกมาฟ้าไฟฝนมันตกตกแห้งแห้งมันตามไม่รู้ตกหวยหวยต้องหวยกันเว้ย คุณบังไฟเดือนหกกลับบ้านหามาคุณเดือนหกอยู่เมืองหลวงก็มาทุนมันโศกกลับบ้านหามาทุนต้องโศกกลับคืนมามันต้องสักลากลับคืนมามันต้องสักเท
สวัสดีจ้า
เป็นไงครับสงกรานต์วันนี้ ในรอบกี่ปี
ฉันไม่เคยมาเล่นเลยจ้า
ตั้งแต่รอบรอบรอบแรก ตั้งแต่กำเนิดมานะครับ
มา มาแล้วก็จะไม่มาอีกแล้วคนเยอะมาก เป็นวินละ เงาคนค่ะ
อารมณ์ อารมณ์จะประมาณนี้แหละ
เงาอ่ะ ออมหลับมันยัง
เยอะมาก สนุกไหมวันนี้ ให้ให้คะแนนเท่าไหร่
เออ ถ้าความสนุกให้สิบเลย แต่ถ้าเกิดว่าความคนเยอะติดลบไปเลยค่ะ ถูกมากๆเลย สนามมาไหมก็
แล้วความหล่อ
เล่น เล่นสนามอยู่เพื่อนมวล
ความหล่อในภาพรวมให้เท่าไหร่
ร้อยเต็มร้อยเต็มร้อย
เออ ความแน่น
เอออุ้ย
เฮ้ย
หมายถึงคนแน่น
เออ
เออ โอ้ยก็แน่นอยู่นะ ขาวจั๊วเลย
อ่า ติดกันเป็นหกแถวเลยนะ
เนี่ยแล้วเขาก็เรา
หกกลุ่ม
อ๋อ
สองแถวหกกลุ่มหกก้อน
อ๋อ เพราะว่ามาเดินสวนกัน
ใช่
สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยเก่งมาก
โอ้นั่นไงโมโน
จะจะบอกอะไรให้นะว่าถ้าเกิดว่าอยากโดนปะแป้งไม่ต้องมากับเพื่อนผู้ชายหรือว่าเพื่อนที่มีรูปร่างเป็นผู้ชายเพราะว่า จับแขนเบลล่าจับอย่างนี้เลยจับแขนแต่บอลลี่จับอย่างนี้เลย ไม่มีใครปะแป้งเลยพอเอาแขนเราปุ๊บโดนปะแป้งเลย
จริงเหรอ
จริงตอนแล้วคราวนี้ใช่ไหมเบลล่าเป็นเขาไม่ได้จับกับเบลล่าใช่ไหมคราวนี้มีผู้ชายมาเขาเดินมาเขาก็ปะปุ๊บแล้วอีเบลเอาแขนคล้องคอเลย ทางกลุ่มนั้นอะร้องหู มึงเขาคิดว่าแบบว่า ผัวเขามากับผัวยี่แหม่ สู้กูก็เลยจะเป็นผู้สาวอีเบลเตี้ย
เลิศโห
แม่มเนี่ยคนอะ
หน้าห้างเอ้ยไม่ใช่ โมโนตรงไหนล่ะเนาะ
มันแมนแล้วบ่ล่ะ
ตรงไหนโมโนอ่ะ
นั่นในโมโนข้างหน้า
นั่นแหละตรงไหนของโมโน คนแน่น
นั่นแหละตรงไหนของโมโนน่าจะตรงเซ็นทรัลไหม
คิดว่าขวาปะ น่าจะขวาแหละถ้าถ้าจากตำแหน่งการรอนะ โอ้ เข้าหู
ขึ้นสมอง ไหนล่ะ
เขาว่าขวา
ใช่ไหม
น่าจะขวา ปีนี้โดนปีนี้โดนเบา
โอ้ เบาๆ ถ้าหนักมันจะขนาดไหนวะ เดี๋ยวเห็นตาตาเดียว เห็นไหมอยู่ใกล้กันแบบเนี้ยเขาเลี้ยวเห็นแล้วเขาก็เลี้ยวข้ามไปเลย
ๆหรอ
คือเขามองมาแล้วเขาก็มองข้าม
มาเดินที่นี่ต้องติดกันนะเนี่ยห่างกันแบบประมาณเมตรหนึ่งเฮ้ยหมุนรอบหาไม่เจอเวียนหัว
เดี๋ยวพ่อพ่อยักมูอยู่ใส่
ขนาดใกล้ๆกัน <laughs> คืบหนึ่งยังไม่เห็นกันเลย
เดี๋ยวนะ แม่อยู่ไหนล่ะ
เขาว่าอยู่นู่น
หน้าเซ็นทรัลเหรอ
หรือมาหาอะไรกินเหรอ ไม่น่านะเขาว่าน่าจะอยู่
โทรหาก่อน
เขาว่ายืนรอนี่แหละ
อ๋ออยู่ อ๋อโอเค โอเคได้เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาโอเค เจอละรู้แล้วแม่อยู่ไหน วิวเดินกลับไปคนเดียวน่ะระวังโดนล้วงนะ ที่มาเนี่ยล้วงโดนล้วงยัง เออดีแล้วบอกไว้เฉย
แต่แค่สงสัยว่าคนคนที่แบบ แทบจะมาทั้งขันเนี่ย <laughs> เขาคือพี่ที่วิไลหรือเปล่า กำลังจะเปิดเขาก่อนแต่เขาเปิดมาก่อน <laughs> งงเลย
แฮชแท็กวิวโดนเปิดเว้ย ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ดีเลยวะ
อะไร
วิวไม่เข้าใจ
<laughs> ไม่ทัน อะไรอ่ะ
โอ๊ย
ไม่ทันอะไร
ไม่ดูผู้หญิงก็ดูผู้ชายตัวพี่จะคิดอะไรมาที่นี่แหม ไอ้เหี้ยคนเยอะจังวะ
จะหาเจอไหมเนาะ
ไปเพื่อนรัก
จบจากเพลงแรกสุขสมหวังโลกสวยบทเพลงต่อไปที่เหลืออยู่ล้วนแต่เป็นเพลง
แม่เขาอยู่ฝั่งนู้น
เศร้าทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ คนที่เราไม่สามารถที่จะ
ยังสับพวกนี้หิวหิวอ่ะ
ในชีวิตได้อีกนะครับ
เดี๋ยวเขาหันมาแห่ ขอโทษค่ะ
น่ารัก
คนไหน
เยอะ
มองไม่ทัน หาทางออกอยู่
แม่อยู่ข้างหน้าสุดนู่นเลย ไปด้วยไหมหรือว่าจะจบแค่นี้
เดี๋ยวนู่นแหละ
โอ้ยน่ารักมากเลย
เดี๋ยวกลัวกลับไม่ถึงบ้าน เดี๋ยวกลัวออกจากที่นี่ไม่ได้
กลัวเพื่อนโดน หรอ น่ารักมากเลย จะอวยยศให้สักสิบครั้ง ระวังนะ เออถามความรู้สึกเจ้าของช่องก่อนสิ เจ้าของช่องเป็นไงบ้าง รู้สึกมาเล่นข้าวเหนียวปีนี้
ก็ รู้สึกว่า ถ้าถ้าแบบได้ ได้เอาน้ำขึ้นกระบะแล้วก็ใส่น้ำแข็งเย็นๆน่าจะ
เป็นคนนิสัยไม่ดี
สะใจกว่า
นิสัยไม่ดีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่เขาเรียกว่า อากาศมันร้อนต้องเติมความสดชื่นแบบแบบสาดไปวู
อ๋อ ทำไมรู้สึกว่าอยากแก้แค้นคะ
้ แบบนี้เดียวก็วู้ พอเต็มขันก็วู้
แล้วมันจะไม่ตามมาคำว่าเชี่ยเอ้ย แล้วจะมานำมาคำนี้มันบอก
เขาอาจจะตกใจนิดหน่อย
อาจจะเป็นคำอุทานจะเป็นคำด่า
ก้อน ต้องซื้อก้อนก้อนใหญ่ๆนะอย่าซื้อแบบหลายๆก้อนเดี๋ยวมันโยนไปทั้งก้อน
ต้องซื้อก้อนใน ไม่ใช่น้ำแข็งบดอ่ะ ถ้าน้ำแข็งบดโอ้โหโคตรเจ็บ
เดี๋ยวมันเป็นตะซิง บอยวิ่งแซง
โห คนเต็มเลย